วันนี้ก็จะมาต่อใน map The Unknown กันนะฮะ เป็น map เป็น map ที่ค้างคาอันที่แล้วเอ่ออันนี้เราไปยัง
นอนนอนอ้า กำลังมาเหมือนค่ะ
หรือว่าเราถูกวาร์ปมา
ไม่ออก ทำไมมืดจังอะ แต่หนูไม่เข้ามาเลย
อืม อันนี้ จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงไหน ห้องนี้ล็อก หืม เอาไฟดับ เอาทำไมไฟดับ ห้องนี้ไม่ล็อก เอ๊ะ มีกล่อง กล่องอันนี้จะมาเล่นกับน้องเหมือนเดิม
ได้มาแล้วมาแล้ว
ในกล่องนี้มีปีเปอร์สอง ฮะ กระดาษ
เฮ้ยหนูเห็นบักมองเห็น
Red Poppy on the item frame will give you luck. Red Poppy มันอยู่ในไอเทม มันอยู่ในไอ้กรอบรูป เราสามารถเก็บมันแล้วโชคดี ฮะ อะไรโชคดีอะไร อะไรดอกป๊อปปี้อะไร เสียงดังเกินบีม
ไม่รู้เก็บยังไง อ่ะ
มีฟ้าผ่า
เก็บเลย
อันเนี้ยเหรอ
ไหนมองไม่เห็นเลยเลย
บีมเก็บดอกป๊อปปี้มายัง เออเนี่ยแหละบีมเก็บมาแล้ว แล้วโชคดีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เขาให้ทำอะไรวะ คือเราต้องหาทางเข้าให้ได้
ปั๊บปี้ตีเลย
รำคาญฝน มากๆ อืม นี่ห้องที่เราเข้ามา
เออว่าฝนตกอยู่
เอาถูกวาร์ปมาตรงนี้ใช่ปะ
นะ
เอาถูกวาร์ปมาหรืออะไรอะ
น่าจะวับมาแหละ เฮ้ย
เฮ้ย เจอกุญแจ
เฮ้ย โอ้ แกห้องด้านหน้าเลย
ห้องนี้เปล่า
ห้องด้านหน้า ด้านหน้ามันปิด
อ๋อ
เฮ้ย
ห้องนี้เราไปเปิดมันตอนไหน อะไร โหอะไรเนี่ย
โอ้
เอ้า ไม่ไฟดับอ่ะ
ไม่รู้อะ
อะไรอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย เสียง Enderman
อืม เราจะได้ไปแมปต่อไปสักที
เมื่อไหร่จะน่ากลัววะ
อันนี้อะไรเนี่ย เอ้า บันไดหาย เอ้ย เอาตกมาข้างล่าง เอ้า
อ้าวจู่ๆก็มีเกาะเฉยเลย
มีเกาะแล้วก็วิ่งไวด้วย อันนี้ประตู
อ้าวก็เขาปิด
Chapter สี่ Hide and Seek ซ่อนแอบ What the fuck เอา เอาติดสโล
หนูไม่ติดก็ปกติ
ฉันได้ยินเสียงเท้าบางอย่างมันกำลังจะเข้ามาบีม
เฮ้ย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 ตัวอะไรไม่รู้ พ่อมึงอะ
ตัวอะไรเนี่ย
เอาหายไปแล้ว
I think you can hide from me คุณไม่สามารถซ่อนจากฉันได้หรอก ฉันคิดว่าฉันต้องออกไปที่นี่ อ่า คือเราต้องพูดก่อน เดี๋ยวนึง
ประตูอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรนะ ไอ้ปีดนะ
อืม
<laughs> ไอ้ปีด
เลือดก็ไม่หิวให้ด้วย
ประตูอะไรเนี่ย อ๋อ โอ้โห
เอ้าทำไมใหญ่มันปิดตลอดเลย
อะไรเนี่ย โคตรรำคาญแสงลี ไอ้ตรงนี้ไม่ ไม่ค่อยแหลกหน่อย
เฮ้ยมีกล่องแล้วก็มี
มีคุกกี้ด้วย
คุกกี้อะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรคุกกี้เก่า
โอ้โห
What the heck คุกกี้เก่า
โอ L
โอ้ คุกกี้ คุกกี้ที่มันแก่อ่ะ เอาไป
นี่ตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่อง
เราไปทางนี้กันเราไปทางนี้กัน ทางนี้ไปได้ไหม next level อ๋อ
มีคุกกี้
ฮะ
กี้อีกแล้ว
อ๋อ มันจะเพิ่มความโชคดีเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไร เอ้ยมีกล่องอีกแล้วคุกกี้เก่า
มองไม่เห็นอ่ะ มีใครมองเห็นมั่งไหม
หนูมองเห็น
มองไม่ค่อยเห็นเลย
เอ้ย
เอ้า
คืออะไรอ่ะ อ๋อ
เอ้า
เฮ้ยพี่ภูมิมีกล่อง
ดุ้งนิดๆแต่ก็ไม่ดุ้งมาก
เออหนูแค่ตกใจ
แม่งวิ่งมาจำสัก เฮ้ยไอ้แมงมุมเนี่ย
เนี่ยเสียงซอมบี้ พรุ่งนี้มาแล้ว
ไอห้องเนี่ย ไอเนี่ยเนี่ยเนี่ย มึงจะเอาไงกับกูฮะ อะไร สงสัย สงสัยอะไรของมึง ทิปคุณสามารถใช้ไม้สติ๊กสามารถทุบเคได้ แต่ที่นี่มี มี
ไม่มีคุกกี้แล้ว
เขาเรียกว่าอะไรมีมีสวิตช์เปิดไฟอยู่ อืม มีสวิตช์เปิดไฟอยู่เหรอ นี่แกนี่บีไม่แก ไอ้แกมันอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย
มึงมาก็มาดิ ก็มาดิ มึงมามา
เอ้า
อะไรกูยังไม่ทำอะไรเลย
อืม
ว้าว jump scare ดูว้าว jump jump scare สวิตช์เปิดไฟมึงอะ อ้าว อะไรเนี่ย ปุ่มอะไร checkpoint เหรอ อ้าวทุบทำไมอ่ะ
อะไรทุบกระจกด้านไหน
มันหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้
เราเข้ามาสำรวจกัน
นี่ตรงนี้กล่องนี้
ไม่มี
แต่อะไรเต็มไปหมดเลย
แล้วมึงไม่หิว
หนูหิวแต่เลือดไม่เพิ่มเลย
แล้วกูจะสู้กับมันยังไง ไอ้แก่กูจะแตกอยู่แล้ว ไอ้แก่ อืม ต้องมีทิปแบบ มันต้องสามารถสู้กับมันได้อะ
นี่ไงดอกป๊อปปี้ดอกป๊อปปี้ เห็ด
River Button เออ อันนี้กูรู้ เออ บีมลองไอ้นี่ดิ
อืม มีคุกกี้เน่า
เออกูก็งงอยู่ตั้งนาน
เฮ้ย คุกกี้อินทาร์ตเน่า
ฮะ ตรงนี้มีกล่อง
หนูค้นไปแล้ว
อืม คือเราต้อง เนี่ย อันนี้คือถัดไป ใช่ไหม แล้วกูต้องการหิน ไอ้แก่ กูต้องการหิน ไอ้กล่องแดงๆนี้บีมค้นไปยัง
แดงแดง เฮ้ย
กูตกใจ
ตัวอะไรไม่รู้วิ่งมาโคตรไวเลย
มันเป็นห้องลับเนี่ย
เนี่ยอีกแล้ว
ห้องลับอยู่ตรงไหนนะ
วิ่งวิ่งโคตรไวเลยไอ้เชี่ยมอ๋อ
ในห้องลับ
เออนี่แถวแถวนี่แหละ นี่ไงห้องลับ เนี่ยทางเนี่ยเลย
ไหนก็ทางเดิมป่ะ เนี่ย
มันคือห้องลับนี่ทางนี้ทางนี้ เนี่ย เออใช่ห้องลับ
มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ย ตัวอะไรซอมบี้ทำไมมันวิ่งโคตรไวเลย
เขาบอกว่าซ่อนได้ แล้วมันไปอยู่ในนั้นได้ไง
เหมือนด้านในมีอะไรด้วยนี่ไงมันมาอีกแล้ว
หนี เฮ้ยพวกมีกล่อง เดี๋ยวคุกกี้ คุกกี้ เร็วๆรอไว้รอไว้
ดอกป๊อปปี้ศักดิ์สิทธิ์
กูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
เออทำไมมันวิ่งโคตรไวเลย เฮ้ยเมื่อกี้หนูหนูถือดอกป๊อปปี้ปุ๊บเมื่อกี้มีอะไรขึ้นมาด้วย
อืม เดี๋ยวหาทางแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็มาอยู่ตรง นี้แล้ว เสียงมันดังมาก
โอ้มันอยู่ อัดบล็อกได้ปะ
อืม
เออใช่อัดบล็อกได้
เฮ้ย มันอยู่ไหนไอ้แก อัดบล็อก เออ เอามา เออ เอามาอุด เอามาอุดไว้ เดี๋ยวมันมาข้างหลัง
ถือดอกป๊อปปี้เอาไว้
ดอกปั๊ปปี้พวกไม่มี คือถ้าเราโดนเรื่อยๆเราก็ตายแน่เลย
ใช่เลือดหนูเหลือสามหลอด
อืม
นี่ตรงนี้มีกล่อง คุกกี้เน่าเยอะ เนี่ยพวกเนี่ยตรงโต๊ะเนี่ยมันจะมีกล่อง
เนี่ยบีมไอ้ตรงไอ้ตรงประตูเนี่ยพวกว่ามันมีแน่เลย
เนี่ยพี่ไม่คุ้นอ่ะมันจะมีพวกอันเนี้ย
คุกกี้
กล่องอะไรเต็มไปหมดเลย
เออเราหิวแล้วเราหิวแล้ว
ของหนูหิวแต่มันไม่ช่วยอะไรเลย
มันไม่กินเลือดอ่ะ
ก็ใช่ไง ก็หนูลองหนู
กูอยากรู้ไอโอคุกกี้นี่มันคืออะไร
โอ้คุกกี้เน่าโคตรเยอะเลย
ได้เวลากลับแล้วสินะ เพราะได้ฟันมา ฟัน เอ้ยยังดี
ถ้าย่อมันจะไม่ได้ยิน
วันไหนไอ้แก่กูไปแล้ว ลาก่อนไอเด็กเคียนี่
มันกล่องอีกแล้ว
Eye of Miracle เอ้าบีม บีมได้ Eye อะไรมามั่งไหม เขาให้ใส่ไอ้ลูกตาอะไรไม่รู้อะ
โอ้ คุกกี้สิบหกอัน
บีมได้ลูกตาอะไรมั้งไหม
ไม่
หาลูกตาดิ
อีกแล้ว
กูเขียนแม่ง กูจะไม่ทน
อ้าวมันจะรีเลื่อนให้ตลอดเลยเหรอ
เออ กูจะไม่ทนแล้ว ลูกตาอะไรของมึงอะมานี่มา มาไอ้แก่ กูไม่กลัว
เออกลัวกลัวไม่ไม่ต้องกลัวแล้วไปได้ตลอดทางเลย เฮ้ย ตรงนี้เปิดแล้ว
ช่วยหาของดิช่วยหา กูไม่เอาแล้วคุกกี้อ่ะ เปเปอร์สั่งกระดาษเชี่ยอะไรมึงนักหนาเนี่ยอะ อย่าเปิดไฟอ๋อ เฮ้ยอะไร
เจอมึงมาให้หมดกูไม่กลัวแม่งเลย
มาดิ
มาดู
เอาอ่านไม่ได้อีกไอ้แก่
เนี่ยห้องเนี่ยดูดิของหนูได้คุกกี้แบบ โอ้โห
Check the furnace in the bedroom carefully. เช็ค เช็คเตาเผาในห้องในห้องนอน เตาเผาบีม นี่ yeah Fire stone หินไฟ มาทำไมเนี่ย กูไม่ทน กูไม่ทน กูจะไม่ทนแล้ว หัวร้อนแล้ว มึงก็มาดิ
เสียงเสียงเท้า
เฮ้ย ไม่ กูไม่ตาย
เออใช่ไม่ตาย
กูไม่ตาย เฮ้ย ไอ้เชี่ยกวนตีนกูแล้ว ไอ้แก่ กลัวอะไรไอ้แก่ มึงมานี่มา มามา
เออมึงมาให้หมดนะไอ้แก่
กูไปหนึ่ง อ่ะ กูใส่ <gasps> ไฟสโตนอะไรเนี่ย กูหาอะไรกูอีกเนี่ย อ่ะมันในที่สุดก็เจอแล้ว ไม่เจอหรอก กูเสกเอาหาตั้งนาน ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่รู้ทำไง เอาละ บ๊ายบาย โอ้โห chapter ห้า โอ้โหไม่เอามาแห้งแล้ว เจอกัน part หน้านะไอ้แก่